สวัสดีครับ อยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ร้อนมาก วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้ายักษ์นะครับ หลังจากที่ไปแต่งหล่อมาใหม่ นี่ครับ ก็เอาไฟหลอดนี้ไปเชื่อมนะครับ นี่ครับที่มันหัก ไฟแตกนะครับนี่ เหลือแต่จะหลุดออกแล้วครับ อันนี้มันแตกตอนไปวิ่งงานงานเหมา อยู่ดงรักครับ มันสั่นๆแล้วมันหลุด แล้วว่าไฟราวนี่ก็เชื่อม เชื่อมขาจับอีกสามตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่ง ตรงกลางหนึ่ง แล้วก็ข้าง ท่อก็เพิ่งเอาไปเชื่อมมานะครับ มาวิ่งงานอยู่ อยู่อยู่บ้านไผ่นี่ได้ หนึ่งวันนะครับ บ่อดินดานนะครับ นี่ครับที่ว่าท่อมันขาดมันขาดตรงนี้ครับ เนี่ย แต่ว่าเชื่อมเสร็จเรียบร้อยครับ ขาดทั้งสองเลยนะครับ อันนี้ก็ขาด อันนี้ก็ขาด แล้วก็อันนี้ด้วยนี่ ตัวนี้ บางฝุ่นหลุด แล้วก็ไปเชื่อม ที่ดันรถนะ เอาเหล็กอันไอ เหล็กเพลาเชื่อมเอาครับ ยังสั่นเหมือนเดิมครับ แต่อยู่นี่กินน้ำมันครับ วิ่งก็ไม่ค่อยไกลนะครับ แต่ว่ามันกินน้ำมันเยอะ เมื่อวานเติมมาพันห้า พันห้าเลยนะครับ เมื่อวาน วิ่งจากบ้านมาตอนตีสี่มาถึงนี่ก็ เจ็ดโมงกว่าครับ เจ็ดโมงกว่าๆวันนี้ ก็มีของเล่นใหม่มา เอาริบบิ้นมานะครับ โอ้ดินมา ท่อนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่โลกนะ อันใหญ่นี่ก็ออก อันเล็กหกอันนี้ก็ออกครับ ข้างหลังหก ก็ออก ข้างนู้นหนึ่ง ออกเหมือนกันครับ เหลือแค่มิชลินครับที่หาย นี่ก็ เริ่มจะบาดเจ็บแล้วครับ จะยัก หักนะครับ เห็นไหม โครงโครงบังฝุ่นหน้าก็เบี้ยว เบี้ยวตอนเราถอยครับเราถอยแล้วมันไปโดนกับดินนะฮะ ก็ไม่รู้จะมีอะไรให้ดูเยอะนะอุ้ยน็อตจะหลุดแล้วไหม น็อตกันชนนะ กันชนหน้า ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าข้างนี้ผมตีคืนแล้ว ครอบล้อจากที่เป็นเลสนะครับเนี่ย จากที่เป็นเลสมันก็เป็นเขียวๆแล้ว หนุ่ยให้ เอฟ ซี อยู่นี่ต้องใส่ระแนงวิ่งนะครับ นี่ครับสติกเกอร์เขาเพิ่งเอามาให้เมื่อเช้าครับ อะไรนี่ บุญสนองเหรอทีมงานบุญสนองอย่างนี้หรือเปล่า ก็อยากจะปล่อยธงวิ่งนะครับแต่ว่ากิ่งไม้มันเยอะครับ วิ่งวิ่งไปบางทีก็หลุด นี่ก็เป็นบาดแผลจาก แมคโครนะครับงานเหมาเหมือนกันนะนี่ เบี้ยวหมด ที่แซะกระบะก็ไม่มีนะครับ เสาแตกแล้วไฟฝาท้ายนะ เหมือนว่าเขาไม่ได้เชื่อมเลย แต่ฝั่งนี้ยังไม่ร้าวนะครับ เงียบกริบ ฝั่งนี้ รอยดันครับ อันนี้เขาไม่ได้เชื่อมครับเขาเชื่อมแค่แค่นี้ แล้วก็เอาโปะเอาเอา เอาซิลิโคนหรือเอาอะไรโปะแค่นี้ครับ เชื่อมนิดเดียวนิดเดียวแล้วก็เอา สีโป๊มาอันนี้เอาหรือเปล่า ข้างบนนี้ก็จะเหมือนกันแหละครับนี่เห็นไหมนี่ เริ่มแตกแล้ว เออไม่เชื่อมไม่อะไรให้เลย เชื่อมเต็มเต็มหุขีนี่ ถ้ามองจากข้างหลังก็จะสภาพนี้ครับมิชลินหายตัวหนึ่งมิชลินด้านซ้าย เกาะสายไฟครับ หลุดเลย ล้างมาอย่างดีครับ เข้าคาแคร์เลยได้เนี่ย เข้าคาแคร์ปุ๊บมาวิ่งงานวันเดียวครับไม่ถึงวันด้วยซ้ำ อันนี้ที่ที่มันถลอกเพราะว่าดินมันติดอยู่ตรงนี้นะ แล้วตอนเรายกดำ ไอ้ตูดนี้ที่ถลอกก็เพราะว่าตอนไปวิ่งหิน เราถอยอัดนะฮะ แล้วหินมันบาด จัดทรงเดิมครับ ยางนี่จะไปทั่วทีปแล้วนี่ <coughs> วิ่งอยู่สุรินทร์ก็อย่างนี้ สั่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ยาง นี่ก็ยังไม่เริ่มงานกันหรอกครับ บ่อก็อยู่ในทุ่งนา เอาแถวนี้เขาหว่านข้าวแล้วครับ วิ่งไปกลับประมาณ เก้ากิโล แปดโล เก้าโลเนี่ยครับ ไปกลับ ผมว่าไฟมันห่างนะครับเนี่ย น่าจะยกไอ้ไฟชั้นสองขึ้นนิดนึง แล้วไอ้ไฟชั้นสามเอาขึ้นตาม ตรงไฟชั้นสองมันห่าง เนี่ยมาเมื่อคืนมีแต่แมงมีแต่อะไรไม่รู้ครับเต็มเลย ถ้าถ้าถ้ามีผ้ามาผูกหัวมิชลินเหมือนจะดีนะครับ มันร้อนครับ นี่ครับสภาพรวมๆครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ หายแต่มิชลินตัวเดียวครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไฟมันห่างนิดนึงเนาะดูแบบเนี้ย ดูข้างบนมันจะเล็กๆแล้วลงมาล่างมันจะบานๆยังไงไม่รู้ ท่อนี้มีกี่อันเด้อ หก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใช่ไหมวะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ท่อครับ ออกทุกท่อนะครับ อยู่นี่ก็ไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับ สองวันเป่าทีก็ได้ครับกรอง ไม่รู้เขาเรียกบ้านไผ่หรือบ้านอะไรตรงนี้ โอ้ ถ้ามีฟิล์มนี่แจ่มเลยนะ จะดูแบบยังรอเลย เอาฟิล์มดำนะ ได้ฟิล์มดำ อยากได้ฟิล์มดำ ถ้ามีฟิล์มเราก็จะมีคะแนนไปอีก อู้จอดวันเดียวครับ ยักษ์ใหญ่ขึ้นแล้วครับเนี่ย คืนเดียวครับไม่ถึงวันหรอก คืนเดียว เมื่อตอนกลางวันนี่รถเยอะมากเลย ทางหลบก็ มีแค่นี้แหละครับ มันสวนกันไม่ได้ครับ หลบก็ไม่มี ตรงนี้ก็ทางแคบๆครับ ไอ้รถเขามันไปได้อยู่ครับนี่ทางแค่นี้ ทางรถกระบะวิ่ง รถเรานี่บางฝุ่น เกาะอันนี้แหละไปด้วยนะ ข้างนี้ก็ถึงนี่ บางฝุ่นมันมันหักลงนะครับ ข้างซ้ายนี่ ข้างขวาก็ ยังตรงอยู่นะครับ ครับก็ รีวิวเสร็จแล้ว คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม